สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ฮอดงานแล้วจ้า เราถึงงานแล้วนะคะ เย็นนี้เจอกันที่ว่าการอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเด้อค่ะพี่น้องค่ะฮอดงานแล้วจ้า นี่ถึงงานเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เล่นอยู่สนามอำเภอเลยเด้อจ้าพี่น้องค่ะ นี่ สนามนี้เลยค่ะ ไฟเต็มเลย พี่น้อง งานใหญ่ค่ะ ยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะคะ ขับรถเข้ามา ไฟเยอะมาก แล้วก็ของขายก็เยอะมากๆ น่าจะเป็นงานบุญประจำปีบ่ค่ะ ของขายแบบหลายคือจั่งแบบงานกาชาดไหมคะพี่น้องคะ โอ้ย คือหนาวแท้น้อ เมื่อคืนนี่หนาวคักพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนอยู่บ้านโดดนะคะ อันโพธิ์ศรีสุวรรณ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษคือกันค่ะพี่น้อง หนาวหนาว หนาวตั้งแต่สองทุ่มจนว่าแจ้งทิ้งซื่อๆ อากาศเย็นนะคะ มื้อนี้ก็หนาวค่ะพี่น้อง แต่ว่าไคแน่มีแดดนะคะ นี่ค่ะ สนามนี้เลยนะคะ เราเปิดทำการแสดงนะคะ เฮ้ย เมื่อคืนเย็นหลายหนาวหลายจะว่าอั่นน้ำมูกไหลออกเอง <laughs> มันเย็นมันเย็นเกินนะคะเมื่อคืนนี้ ตั้งแต่พ้อมาตั้งแต่ลำมามีเมื่อคืนนะคะเย็นสุดๆเลย เย็นฝุดๆ สนามกว้างมากๆ มีสองสนามนะคะ ตอนแรกไปผิดสนาม <laughs> ไปจอดอยู่สนามสถานีตำรวจ เพิ่นเลยบอกว่าบ่ได้เล่นอยู่นี่ เพิ่นบอกว่าเล่นอยู่สนามอำเภอนะคะ อันนี้แม่นอิหยังน้อนี่คือมีทหาร มื้อแลงพ้อกันเด้อจ้ะ อยู่ที่นี่ สนามที่นี่ สนามนี้ ที่ว่าการอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ มื้อนี้ขับรถมาร้อยกว่าโลนิดนิดค่ะพี่น้อง อันนี้คือสิแม่นเวทีกลางเนาะนี่เนาะ เมื่อคืนนี้ต้องขอบคุณพ่อโจนะคะ ขอบคุณน้องอุ๋งอิ๋ง ขอบคุณสอนุชนำนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี แจกติปขอขวัญถุง ให้กับทีมงานเฮานะคะ ให้กับลูกทีมนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เมื่อคืนนี้ ต้องขอบพระคุณหลายๆจ้ะ ผู้ใดมาฮอดแน่นี่ น่าจะน้องเบียร์มาถึงแล้วนะคะ น้องเบียร์อาจารย์บาสแต่ว่ามื้อนี้อีพ่อกรรชัยกลับโขงเจียมเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ พ่อกรรชัยกลับโขงเจียมแล้วบ่ได้บ่ได้มานำแล้วก็บ่ได้ลงกรุงเทพนำนะคะ เพราะว่าคุณพ่อก็จะไปประชาสัมพันธ์งานของคุณพ่อเหมือนกันนะคะ อีพ่อกรรชัยจ้างหมอลำการกุศลนะคะ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ เดือนมีนาพ่อเราก็เลยสิไปเฮ็ดธุระหลายๆอย่าง เราลงกทมห้าวัน ก็จะมีสุพรรณมี มีสุพรรณมีกรุงเทพมีสระบุรีบ่ฮึห้ามื้อนะคะ ก็จะพยายามทำหน้าที่แทนคุณพ่อกานต์ชัยให้ดีที่สุดนะคะ <laughs> เท่าที่เฮ็ดได้เด้อค่ะพี่น้อง ถ่ายสถานที่นี่ละแทนอีพ่อ แต่ว่าคลิปอื่นคือสิแทนบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่าคานอน ต้องนอนนะคะพี่น้องค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่นอนเดี๋ยวไม่สบายเอานะคะ พักผ่อนน้อย เราก็ต้องดูแลเจ้าของนำนะคะ เซฟตัวเอง แต่ก็จะพยายามทำให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เบิ่งคลิปเรื่อยๆเด้อจ้ะ เออขี้โมกย้อย ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อแลงพ้อกันจ้ะ ของขายเสื้อผ้า ของอยู่ของกิน <laughs> อ่ะเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ พี่น้องค่ะ มีฮอดร้านตุ๊กตาให้คีบพู้น เอ้า มีซุอย่างซุแนว แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้เปิดนะคะ ยังปิดไว้อยู่ น่าจะเปิดตอนเย็น เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปน้องจินลำเพลิน Official นะคะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ